สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะคลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น corrective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เบอร์ สามสิบสอง นะคะ กับมาม่ากิล่านะคะ The Moon <laughs> อ่ะนะคะ พลังงานของพระจันทร์ก็มาเลยนะคะ แล้วก็เบอร์ สี่สิบสี่ นะคะ กับเทพีเรียนะคะ Flow แล้วก็เบอร์ สามสิบเก้า นะคะ กับเทพีไนกี้นะคะ Ambition สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ชัดเจนแล้วก็ตรงตัวมากๆนะคะ ขอให้คุณใช้พลังงานของจันทร์เพ็ญในราศีมังกรครั้งนี้นะคะ ในการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ แล้วก็วางแผน อ่ะ วางแผนชีวิตในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะกำหนดเป้าหมายของตัวเองนะคะ ไว้สำหรับอาทิตย์หน้า เดือนหน้านะคะ หรือปีหน้า อืม ขอให้คุณก็คือ คืออย่างน้อยอะวาง วางแผนในการดำเนินชีวิตอะค่ะ อ่ะ โดยที่คุณไม่ได้กดดันตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ ไม่ได้ <laughs> ละหลวมหรือหย่อนยาน <laughs> ฟังดูตลกไหม <laughs> นะคะ อ่า คือคือขอให้คุณเดินทางสายกลางเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะอ่า ไม่ไม่ไม่หย่อนจนเกินไปหรือตึงจนเกินไปนะคะเพราะว่าพลังงานของของราศีมังกรเป็นพลังงานเพศหญิงนะคะเป็นแพะภูเขาผสมกับปลานะคะ คือคือพอพูดถึงแพะภูเขาเนี่ยนะคะตรงตัวกับไพ่ ambition มากเลยการที่คุณแบบพยายามมุ่งไปข้างหน้าเดินต่อไปข้างหน้านะคะแบบพุ่งชนทุกอย่างนะคะทุกอุปสรรคเหมือนกับว่าแบบเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอะไรประมาณนั้นนะคะกับเทพีเรียนะคะกับโฟลนะคะเป็นส่วนของหางปลานะคะอ่าส่วนส่วนหลังเนี่ยเหมือนกับว่าคือขอให้คุณแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะอ่าคือคือการที่คุณแบบพยเหมือนกับว่ากดดันตัวเองมากเกินไปอ่ะบางทีคุณอาจจะมันอาจจะทำให้คุณพลาดอ่าพลาดโอกาสหรือพลาดความงดงามของการใช้ชีวิตอะค่ะอ่าซึ่งซึ่งจริงๆอะแบบคือความสุขในชีวิตอะมันมีอยู่รายล้อมรอบตัวคุณจริงๆแต่ว่าการที่คุณแบบพยายามแบบเหมือนกับว่าคือกดดันตัวเองจนมากเกินไปมันจะทำให้คุณ มองข้ามหรือมองไม่เห็นความสุขที่แท้ที่จริงแล้วมันมีอยู่ตรงหน้าคุณนั่นเองนะคะอืม คืออุ่มแบบนึกถึงเลยนะว่าช้าๆได้พลาเล่มงาม <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะอืม คือคุณคุณมีเวลาอีกอีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบเนี้ยตราบเท่าที่คุณต้องการจริงๆนะคะอืมโอเคแน่นอนว่าแบบมนุษย์เราอะอยู่มากสุดบนโลกใบนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบปีแต่ว่าคุณจะใช้เวลาที่คุณมีอยู่ทั้งหมดบนโลกใบนี้ใช้มันได้อย่างมีความสุขหรือว่าสนุกกับการใช้ชีวิตได้อย่างไรนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เบอร์ห้านะคะกับ Mountain Obstacles เบอร์สิบเอ็ดนะคะกับ Clouds Distractions แล้วก็เบอร์สามสิบสามนะคะ มี Master Number มาสองใบเลยนะเว้ย <laughs> มีสามใบแล้วด้วยซ้ำสี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด สามสิบสาม นะคะ Stars นะคะ Divine Guidance นะคะ คืออุ่มอยากจะบอกนะคะว่าอะไรที่มันเป็นของคุณอยู่แล้วอะยังไงยังไง <laughs> มันก็เป็นของคุณอยู่วันยังค่ำแล้วก็ยังไงยังไงมันก็หาทางมาหาคุณจนเจอค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณแบบคือเหมือนกับว่า slow down นะคะ ไม่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไป คืออุ่มนึกถึงพลังงานของไพ่แบบ Knight of Pentacles มากๆเลยอะ่ะ เอ่อ slow and steady win the race นะคะ อ่า คือ คือแน่นอนว่าเวลาเรามุ่งมั่นตั้งใจทำความดีหรือทำสิ่งใดก็ตามนะคะ เราอยากสำเร็จไวๆอ่ะ เราอยากถึงเส้นชัยไวๆอ่ะ <laughs> อ่า เราเราอยากแบบชนะ เออ เรา เราอยากเป็นที่ชื่นชอบว่า เฮ้ยแบบ โอ้โห พอเวลาคนแบบมองดูว่าเราไปถึงเส้นชัย โอ้โห เราภูมิใจนะ ว่าเราสำเร็จนะ ว่าเราได้พิสูจน์ <laughs> ว่าเราได้พิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่า เฮ้ย เราเก่งอ่ะ อ่า แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ สิ่งเนี้ยแหละ เราอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนว่าเราพิสูจน์ตัวเองกับใครนะคะ อ่า นะ ขอโทษที่พูดตรงๆนะ อุ่มไม่มีเจตนาว่าใครทั้งนั้น เพราะว่า เอาจริงๆนะ อุ่มก็เป็นค่ะ อ่า อุ่มก็เคย เคยแบบต้องการจะพิสูจน์ตัวเอง ให้ ให้คนในครอบครัวเห็น ให้คนอื่นเห็นว่า โอ๊ย ฉันเป็นที่ยอมรับนะ สิ่งที่ฉันเลือกทำอ่ะ ฉันทำได้ ฉันก็ประสบความสำเร็จนะ อ่า นะคะ จนกดดันตัวเอง อันนี้คือแบบยกตัวอย่างนะ แต่อุ่มก็พยายามค่ะ คือสิ่ง สิ่งเนี้ย อุ่มยังจำเป็น ยังคงต้องบอกตัวเองในทุกๆครั้งว่า เฮ้ย แบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ แต่ก้าวที่เราเลือกเดิน เราต้องเดินไปอย่างมั่นคงและมั่นใจ แล้วเราต้องค่อยแบบ คือ คือ คือแน่นอนว่าเราต้องวางแผนงานว่า เออ เราจะทำอะไรบ้าง และเราจะทำเมื่อไหร่บ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อ เพื่อ เพื่อจัดสมดุล work life balance ของตัวเองให้ดีๆ เพราะแน่นอนคือแบบ คือ คือชีวิตเราอ่ะ มันมีหมวกหลายใบที่ต้องใส่อะค่ะ อ่า ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณลูก เป็นคุณแฟน เป็นคุณเพื่อนนะคะ หรือทำงานแบบ เพื่อคนอื่น หรือเพื่อแบบ หรือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับส่วนรวมอะค่ะ แต่การที่เราได้ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ มัน มันจำเป็นมากๆ แล้วมันเป็นสิ่งสำคัญการที่เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อย่างที่ผมเคยบอก เพื่อพักผ่อนนะคะ เยียวยาตัวเอง สำรวจตัวเองนะคะ เติมความสุขให้กับตัวเอง มันเป็นเวลาที่เราจะได้เชื่อมต่อกับ higher self ของตัวเอง มันเป็นเวลาที่เราจะได้เชื่อมต่อกับพลังของจักรวาลนะคะ เทพเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรัก เพราะนั่นเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับ guidance ที่ชัดเจนที่สุดนะคะ อืม สำหรับ สำหรับตัวคุณเอง มันเป็นทางสำหรับคุณ มันเป็นเวสำหรับตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ อุ่มเป็นแค่คนส่งสาร เป็นแค่ messenger ค่ะ ซึ่งบางทีถนนชีวิตของเรา บางทีก็เป็นเส้นตรง บางทีก็เป็นทางคู่ขนาน บางทีก็เป็นทางอ้อม บางทีก็เป็นโค้งหักศอก หรือบางทีเราก็ไปเจอจุด ยูเทิร์น นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ถึงเรียกว่าชีวิต เอาละมาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรครั้งนี้ด้วยค่ะ เบอร์ห้าสิบแปดนะคะ Give yourself the best <laughs> แล้วก็เบอร์สี่สิบสามนะคะ Put others first แล้วก็เบอร์สิบสองนะคะ กับ Change the scenery เมื่อกี้ที่ผมพูดทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องถนนชีวิตใช่ไหมคะอ่ะหรือบางคนเนี่ยชีวิตอาจจะมาถึงแบบทางแยกนะคะ จุดเปลี่ยนในชีวิตคือแบบบางทีคุณอาจจำเป็นต้องเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณแบบเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองอะค่ะ อืม แล้วก็คือ คือบางคนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ หรือย้ายที่อยู่ หรือ หรืออาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ รีโนเวทบ้านของคุณนะคะ หรือแบบ เออ แบบเหมือนกับว่า แค่เหมือนกับย้ายเฟอร์นิเจอร์ หรือตกแต่งห้องเพิ่มเติมอะค่ะ มันก็เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยน เปลี่ยนมูดคุณได้แล้วอะ การที่คุณให้ความสำคัญกับตัวเองมาก่อนเป็น เป็นอันดับแรกเนี่ยมันดีมากนะคะ อ่า แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับว่าดูหรือคำนึงถึงว่าสิ่งที่เราทำอะมันไม่ได้เป็นผลกระทบที่เหมือนกับว่าที่ร้ายแรงหรือส่งผลเสียให้ ให้กับผู้อื่นนะคะ ก็คือแบบเออสิ่งที่คุณเลือกหรือสิ่งที่คุณทำอะตราบใดที่คุณไม่ได้ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนอะทำไปเถอะค่ะ ตุ่มขออนุญาตขยายความกับคำว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอุ่มได้อะไรจาก จากภาพภาพนี้ อ่ะ สมมติว่าผู้ชายคนนี้คือคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม อ่ะ คือ คือการที่คุณแบบเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น มีจิตใจเอื้อเฟื้อนะคะ แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ มันดีค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ คุณอาจจะจำเป็นที่ต้องแบบดู ดูว่าสิ่งที่คุณช่วยอ่ะ มันเป็นการเหมือนกับว่าไป ไปทำแทนคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นภาระ เป็นหน้าที่หรือเป็นความรับผิดชอบของคนอื่นนะคะ เหมือนกับว่าคุณไปทำงานแทนคนอื่นน่ะ อย่างแรกเลยมันจะทำให้คุณเหนื่อย คุณอาจจะแบบเฮ้ยแบบโอเวอร์โหลดนะคะ อืม การที่คุณแบบไป ไปเหมือนกับว่าไปรับผิดชอบหรือแบกภาระแทนผู้อื่นโดยไม่จำเป็นทั้งที่งานนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นงานของ ของเขา หรือว่าเป็น เป็นสิ่งที่เขารับผิดชอบ หรือเป็นหน้าที่ของเขา อันนี้คุณอาจจะแบบต้อง ต้องดูให้ดีนิดนึงนะคะ เพื่อ เพื่อช่วยในการตัดสินใจให้กับตัวคุณเอง คือตราบใดที่คุณแบบมีจิตอันเป็นกุศลนะคะ กับผู้อื่นน่ะ คุณอาจจะ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้แบบมาช่วยเขาแบบโหถือลูกบอลใช่ไหม อ่า แต่ว่าคุณอาจจะส่งแรงใจ อ่า นะคะ ช่วยเชียร์ ช่วยให้กำลังใจ ให้ ให้กับ <laughs> ให้กับคนอื่นนะคะ อย่างแมวน้ำตัวเนี้ย ให้ ให้เขาสามารถแบบเลี้ยงลูกบอลหรือจัดการกับภาระหน้าที่ของตัวเองได้สำเร็จหรือหรือแบบไปตลอดรอดฝั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีการที่คุณแบบเป็นแรงใจ เป็น เป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์ที่ดีให้กับผู้อื่นน่ะ แค่นั้นมันก็อาจจะเพียงพอแล้วนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับพลังงานของวันเพ็ญในราศีมังกรครั้งนี้ด้วยค่ะ Forgiveness. Listen to your intuition. แล้วก็ yes <laughs> นะ มี divine guidance นะคะ แล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณ ฟังเสียงหัวใจนะคะ เงี่ยวหูฟัง guidance ที่คุณได้รับ อย่างที่ผมพูดเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ว่าคุณอาจจะใช้พลังงานของวันนี้ในการทบทวนบทเรียนหรือในการอยู่กับตัวเอง คือบางทีเนี่ยคุณอาจจำเป็นที่จะต้องให้อภัยตัวเองนะคะ ในความผิดพลาดในความล้มเหลวหรือว่า เอ่อ ความคิดลบๆนะคะ ที่คุณมีกับตัวเองและผู้อื่นนะคะ อืม คุณอาจจำเป็นแบบว่าต้อง ต้องใช้เวลาในช่วงนี้ในการแบบให้อภัยอะ <laughs> ทั้งตัวเองและผู้อื่น หรือบางทีที่คุณแบบคือถูกทำให้เจ็บช้ำเจ็บปวดนะคะ ถูกโกง ถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ อ่า คือคุณอาจแบบจะได้ใช้พลังงานของวันนี้นะคะ ในการ ในการคิดทบทวนให้ดีอีกทีอีกนิดหนึ่ง ซึ่งบางทีตอนแรกคุณอาจจะแบบโอ้ยฉันจะให้อภัยเขาอยู่แล้วล่ะ ฉันจะปลงได้แล้วล่ะ ฉันจะปล่อยได้แล้วล่ะนะคะ yes <laughs> มาเป็น <laughs> นะคะ มาเป็นไพ่ที่ confirm ว่าใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ คุณควรให้อภัยตัวเองและผู้อื่น อย่างที่ผมเคยพูดค่ะ ว่าการที่เราให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะกลับไปทำผิดเหมือนเดิมอีกนะคะ อ่า การที่เราให้อภัยผู้อื่น มันไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมทนหรือยอมให้คนอื่นมาทำไม่ดีกับเรา อ่า มากดขี่เรานะคะ มาทำร้ายเราไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม เรามีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเราเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงสัญชาตญาณ ฟังความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง แล้วที่สำคัญก็คือฟัง guidance จากจักรวาลนะคะ คุณจะพบทางออกให้กับตัวเอง มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ ผมใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เบอร์ห้าสิบสี่นะคะกับ Watch a Movie เบอร์สามสิบนะคะกับ Look for Fairies <laughs> เห็นไหมว่าคุณได้รับ guidance ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เบอร์สิบสี่นะคะกับ Connect with your ancestors บางทีคุณอาจจะใช้พลังงานของวันนี้นะคะ ในการอธิษฐานจิตสวดอ้อนวอนนะคะ กับบรรพบุรุษที่คุณเคารพรักนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าใกล้ชิดกับคุณป้านะคะ คุณแม่ คุณย่า คุณยายนะคะ พวกท่านอาจจะเป็นคนเลี้ยงดูพวกคุณ หรือ หรืออาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้สืบสายเลือดเดียวกันก็ได้ แต่เป็น เป็นเพศหญิงที่คุณเคารพรักนะคะ อ่า คุณอาจจะอธิษฐานจิตคุยกับพวกท่าน หรือถ้าเกิดพูดในอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะใช้เวลา เออ คุณอาจจะใช้พลังงานของวันนี้ในการเยียวยาพลังงานเพศหญิงของตัวเอง บางคนที่เหมือนกับว่าคือถูกทำร้ายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบร่างกายหรือจิตใจหรือ หรือถูกแบบเหมือนกับว่าคือ ถูกบูลลี่นะคะ ใน ในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นคำพูดก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจำเป็นที่จะต้องแบบให้อภัย คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำเจ็บปวด ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นเพศหญิงนะคะ อ่า หรืออย่างที่พูดว่า เออ แบบคุณอาจจะต้องแบบให้อภัยตัวเองนะคะ เยียวยาพลังงานเพศหญิงของตัวเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้แบบไม่ ไม่วนลูปหรือกลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีก หรือว่าวนเป็นแพทเทิร์นเดิมๆอีกนะคะ คุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับอย่างที่พูดไว้ในตอนแรกว่าแบบยืนหยัดหรือกล้าที่จะพูด เพื่อตัวเองอะค่ะ ยืนหยัดเพื่อตัวเองว่าแบบเฮ้ยไม่คือไม่ พอคือพอจบคือจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องกลับไปดูหนังม้วนเดิมอีกอะค่ะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ อ่า ว่าคุณอาจจะแบบเห็นแบบเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เอาอย่างนี้อีกแล้ว มัน มันแบบเหมือนกับว่าคุณดูหนังเรื่องเดิมฉายซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นนะคะ <laughs> คือถ้าเกิดมันเป็นหนังที่คุณชอบอะ คุณก็คงแบบเฮ้ยมีความสุขแล้วก็สนุกกับมัน แต่ถ้าเกิดมันเป็นหนังที่คุณไม่ชอบอะ คุณก็คงเบื่อเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หรือบางทีก็อาจจะเป็นความหมายตรงตัวนะคะ ว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าเออแบบพักผ่อนหรือผ่อนคลายนะคะ อ่า ด้วยการดูหนัง <laughs> ดูหนังฟังเพลงที่คุณชื่นชอบนะคะ มันก็แบบเป็น เป็นการผ่อนคลาย เป็นการเยียวยาตัวเองได้ดีเหมือนกันนะคะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันเพ็ญในราศีมังกรที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เบอร์ สามสิบสี่ นะคะ Door to Personal Healing and Happiness ที่ผมพูดถึงการเยียวยาเมื่อกี้นะคะ <laughs> สามสิบสี่ สี่สิบสาม นะคะ มาเป็นกระจกเงาสะท้อนกันและกันเลยนะ Man holding a coin แล้วก็เบอร์ ห้าสิบ นะคะ Angel of Strength เมื่อใดที่คุณเยียวยาพลังงานเพศหญิงของตัวเองนะคะ หรือทำให้พลังงานเพศหญิงของตัวเองมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิง เพศชาย หรือเพศทางเลือก พลังงาน อุ้มนึกถึงพลังงานของเทพีลิลิตอะค่ะ อ่า พลังงานของสาวแกร่ง สาวมั่นนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะ authority บางอย่างได้อะ บาง บาง บางคนที่ควบคุมหรือครอบงำหรือพยายามควบคุมคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ หรือพลังงานเพศชายในตัวผู้หญิงบางคนก็ตาม ผู้หญิงมีบางคนมีพลังงานเพศชายเยอะมากนะคะ อันนี้ผมไม่ ไม่ ไม่ได้พูดว่าแบบมันเป็นทอมเป็นดี้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ อืม นะคะ คือผู้หญิงบางคนที่ ที่แบบโหยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นอะไรอย่างงี้เลย แต่ว่ามีพลังงานเพศชายสูงนะคะ อืม ก็ ก็มีผู้ชาย แล้วก็ผู้ชายบางคนที่เป็นเพศชายเลยนะคะ แมนๆเลยเนี่ย ก็อาจจะถูกใช้หรือถูกหลอกใช้ได้เช่นกัน มันต้องพูดว่าเราสาม เราทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม สามารถที่จะเยียวยาพลังงานเพศหญิงของตัวเองได้ และคุณทำได้แน่ๆ หากคุณตั้งใจนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มายืนยันเลยนะคะ อ่า คุณ คุณจะสามารถเติบโตทางจิตวิญญาณได้ มันเป็น personal growth ของคุณนะคะ อ่า คุณจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ เยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่มีกับตัวเองและผู้อื่น คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิต คุณจะมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเอง และคุณจะมีความสุขกับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น อมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณจะได้ใช้พลังงานในวันนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย